สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 9 เมษายน 2567 นะคะ ตัดสินใจ นำต้นทุเรียน ต้นนี้คือ ต้นพันธุ์ บัคคเนียค่ะ บัคคเนีย คือเขามีกำลังจะแทงยอดจึงตัดสินใจนำเข้ามาลงปลูกดีกว่า ถ้าอยู่ในถุงมันเล็กงั้นก็ต้องเปลี่ยนถุงใหม่ ก็เลยนำต้นบัคคเนียมาปลูกมุมนี้ ดูปลูกมา2 วัน เขาก็แทงยอดเร็วมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม ปลูกก็คือปลูกธรรมดานะคะไม่ได้มีอะไรพิเศษก็ขุดหลุมปลูกธรรมดา เลยไม่ได้ปลูกให้ดู ปลูกไปแล้ว3 ต้นจาก4 ต้นก็เหลืออีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็คือต้นบัคคเนีย โอ้โห อันนี้คือ พบพระ14นะคะต้นนี้ก็แทงยอดดี พบพระ14ดีได้ตัดแต่งกิ่งทุเรียน ต้นพุ่มมันพุ่ม ใหญ่ๆเลยตัด แต่งกิ่งให้มัน เหลือกิ่งน้อยๆไม่รู้มันจะรอดไหม เดี๋ยวไปดูเมื่อวานนี้ได้ปลูก ต้นอะโวคาโดเพิ่มนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าปลูกตรงไหน เมื่อวานปลูกตอนเย็นนะคะ ปลูกตอนเย็น ก็คือจะมีบูธ7แล้วก็ TA21 ปลูก ใกล้กันค่ะที่ตัดสินใจปลูกใกล้กันเพราะว่า มันจะง่ายแก่การดูแล ง่ายนะคะ และ TA21 เนี่ย ก็คือสั่งมาต้นเดียว ก็คิดว่า จะดูแลเขาอย่างดีแล้วเขาจะ ทำเป็นต้นพันธุ์ในอนาคตนะคะ เมื่อวานนี้ปลูกไป อันนี้ก็คือบูธ7นะคะบูธ7สั่งจากสวนลุงใหญ่ ดูนะคะ ที่ลงปลูกก็เพราะว่าเขาใกล้แตกยอด ถ้าเก็บไว้นานกลัวแตกยอดแล้วก็อาหารที่กินอ่ะมันถุง มันก็ไม่ใหญ่มาก ลงอย่างนี้ดีกว่า ลงในหลุม เขาโต เขาจะได้โตไว บางคนก็บอกว่าทำไมปลูกหน้าแล้ง แดดร้อนจัด แต่ที่ฉันคิดจะปลูกเนี่ย จะปลูกก่อนที่ฝนจะตก สัก 2-3 วัน อย่างเช่นตอนนี้เขาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกช่วงวันที่ 10 ถึง 13 เมษายน วันนี้ว่าวันที่ 9 ก็ปลูกวันที่ 8เขาเวลาเขาเจอฝนเขาก็จะแตกยอดออกพอดีเลย อันนี้คือบูธ8อันนี้คือ TA 21ไม่เคยกินนะคะ พันธุ์นี้เคยกินแต่ นี่ค่ะ TA 21แต่ต้นนี้มันก็ต้นเหมือนยอดเล็กๆ ยอดไม่ใหญ่ มาคอยดูนะคะว่า เขาจะให้ผลอย่างไร แล้วเขาจะโตเร็วดีไหม บางคนก็บอกว่ารอพฤษภามิถุนารอหน้าฝนก่อน ค่อยปลูก แต่ดิฉันคิดว่า ต้องปลูกนี่แหละ ช่วงเมษานี่ค่ะ แล้วก็พอช่วงหน้าฝนเขาก็จะได้แทงยอดต้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียนที่ซื้อมาแล้วก็ปลูกนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ ส่วนด้านที่ปลูก อยู่ด้านท้ายสวนก็กำลังแตกยอดนะคะ ก็ดูท่าทางก็จะงามอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปถ่ายให้ดู แต่มาถ่าย ที่ปลูกใหม่เมื่อวานให้ดูนะคะ นี่ถุงยังอยู่เลยค่ะ ปลูกเมื่อวานก็ไม่ได้ มีอะไรมากเนื่องจากว่าปีที่แล้วหลุมนี้คือเคยปลูกทุเรียนปลูกสตอ เพราะฉะนั้นดินตรงนี้ก็คือจะเป็นดินที่ หลุมเก่า คือมี ที่แกบไก่ ก็คือดินค่อนข้างดี ก็ขุด รดน้ำ1 วันก่อนปลูก รดน้ำทิ้งไว้1 วันให้มันเย็นๆชุ่มๆ แล้วก็ปลูก แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ